ต้องไปวัดสุธามันจะเรื่องของ
ฮะ
อยู่ในโถ
เอาง่ายๆว่า สมัยตะกี้นะครับเนาะอาหารการกิน มันก็อึดก็ยากก็อึดก็ยากก็อึดก็ยากแน่ ก็เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเฮาที่สร้างสรรค์ อาหารสร้างสรรค์เมนูอาหารเพื่อที่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านะครับ เพิ่นก็เก็บนั่นแน่เอานี่แน่ นี่แหละครับมาประยุกต์นะครับมาประยุกต์เฮ็ดใส่กันเพื่อที่จะเป็นอาหาร สำหรับครอบครัวนะครับสำหรับครอบครัว นะครับ เพื่อที่ได้ยังชีพกันนะครับก็ถือว่า เป็นภูมิปัญญาของ บรรพบุรุษ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายเพิ่นที่สร้างสืบต่อสืบทอด กันมาเนาะครับเนาะสำหรับการ ทำอาหาร อีสานเฮาบางสิ่งบางอย่าง นะครับ ซึ่งหลาย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างลูกหลาน ที่เกิดได้ในรุ่นก็อาจสิบ่เห็นวัฒนธรรมการทำอาหารแบบนี้นะครับ สำหรับการซุป บักแปบใส่เห็ดบดใส่เห็ดกระด้างนั่นแหละครับ เฮาฟักได้ที่แล้วเฮาก็ ถึงคราวที่ต้องลงครกแล้วครับ ถึงคราวที่ต้องลงครกแล้ว ก็ ตำให้เป็นเนื้อเดียวกันเด้อพี่น้อง มันก็แล้วแต่ดอกครับสำหรับผู้ใดอยากกินแบบ มันมีนั่นนะครับก็บ่ได้ว่ากันดอกนะครับ ก็แล้วแต่ นะครับ เครื่องปรุง กะบ่มีหยังหลายครับ พริกข้าวคั่ว นะน้ำปลาน้ำปลาร้าแหน่จักหน่อย น้ำปลาชูรสปรุงรสตามอัธยาศัยนะครับ ตามอัธยาศัยแล้วก็ใส่หอมใส่หยังปกติทั่วไปนะครับ ใส่หอมใส่หยังปกติทั่วไปสำหรับการปรุง นะครับอันนี้เป็นน้ำปลาร้าเก่าน้ำปลาร้า บ่ใส่หลายหรอกครับ น้ำปลาร้า โอ้ย ยุ่งคือใดดอกบินฝากหูไว้ดอก ฝากตัวอย่างดีดีเลย
บ้านนอกคือกันเว้ยเนาะ คนกรุงเทพกับไผเว้ย
ครับก็ถึง ขั้นตอนการปรุงนะครับก็ พื้นๆเท่านี้แหละครับก็คือการใส่ตำทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะครับ ที่ป่น นะครับ จะใส่หลายเรื่องเผ็ด ลองเบิ่งก่อน มันเผ็ดหลายมันสิแจกขึ้นบ่ได้ พริกป่น ลงไป นะครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ต้องใส่ให้กันนะครับ ข้าวคั่ว เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคั่ว ครับ พอประมาณนะครับเนาะ ข้าวคั่ว ใส่ลงไป แต่ว่าที่ขาดบ่ได้เลยคือบะนี่ละ นี่ แมนใส่ไป ตามอัธยาศัยแล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบ ก็ตามมาด้วย น้ำปลาร้านิดจักหน่อยครับ พอได้กลิ่นได้อายมัน
เอาหรือยังเนี่ยเอาหรือยัง
อย่าง
สะระแหน่นะ
พอยังจะไปเด็ดเอา นะครับก็ตามนั้น นะครับพี่น้องเด้อ แล้วก็ วันนี้น้ำจักหน่อย จุด นะครับ นัวให้เข้ากันตัวพี่น้องบ้านนี้ที่มีอย่าง ซุปแบบโบราณคือว่าอยู่เลยครับบ่ใส่ ปลาบ่ใส่ เนื้อปลาเนื้อเปลือกกับบ่ใส่นะครับซุปแบบโบราณ แท้ๆบ้าๆครับ
นี่โบราณกินโบราณ
ฟังเสียง ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง เสียงเสียงเสียง ซิมมาเก่งไว้ก่อนพี่น้อง อย่าวางกันจังสี่เด้อ
กินดีๆนะ คุยกันเรื่องชิมอยู่ คุยกันเรื่องชิมอยู่ เอาช้อนเล็กมาชิม
อีกจังน้อยก่อนพี่น้อง
ไม่ลองอร่อยชัวร์อร่อยมาก ไม่ลองอร่อยมาก ไม่ได้นะเพราะว่ามันเยอะ
โคเลโคเลให้มันเข้ากันนะครับพี่น้อง ซิมตัวบานพี่น้อง ก็ซ้ำนี่ละ นะครับ ก็ซ้ำนี่ละ เสียงเสียงเสียง ใบสะระแหน่ ปกหน้าในจักหน่อยครับ ตามแบบฉบับ ใบสะระแหน่ ปกหน้าในจักหน่อย นะครับนี่ ซุป เห็ดใส่บักแปบ ก็ เรียบร้อย ครับ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับซุปเห็ดใส่บักแปบเขาก็ สำเร็จเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับมา ก็คิดว่าน่าจะเห็น ขั้นตอนในการทำได้เห็นการอธิบายนะครับอาหารคลีน นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นกำลังใจกันครับสวัสดีครับผม